ปิดยิงใจได้แม่นโคตรอยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่ กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนคิดดู
อ่ารูป เอ็กซ์ โอออก
เลยอยากจะถามเอาชัวร์ๆเธอน่ะโสดไหม
เอ็กซ์โอออก
ได้ก็พูดว่า I love you
เธอบอกให้ดูเองคืนนี้ถ้าแฟนไม่มาก็แปลว่าตอนนี้เป็นตีสองแต่แฟนไม่มีถ้าอยากจีบเธอเบอร์เธอไปแล้วนัดกันให้ดีแฟนเธออีกทีจะรีบโทรมา
อันนี้อันนี้ให้ให้ศิลปินดูให้พิธีกรดูอนุชอันนี้ไม่ต้องการให้เขาดู
ความโสดปะ
โอ้ยเสียงนั้นเจอตัวแม่
ถ่ายแนวนอนนะ
เต็มเต็ม ถูกคนสวยมาโยนความหวังให้ยากพอตีสองเวลาความโสดเธอก็หมดแล้ว คิดจะขอเวลาให้ยากอยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่
นี่ไง นี่ไง เริ่มไปเลย
กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนคิดดู เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ๆเธอน่ะโสดไหม จะได้ก็พูดว่า I love you
เธอบอกให้ดูเอาเองคืนนี้ถ้าแฟนไม่มาก็แปลว่าตอนนี้เป็นตีสองแต่แฟนไม่มีที่อยากจีบเธอเบอร์เธอไปแล้วนัดกันให้ดีแฟนเธออีกทีจะรีบโทรมาให้จีบ
พี่แอลมอนอไปไหนหรอ
ความโสดปะมาปิดกระโปรง
กำลังจะเข้ารายการแล้วค่ะ
โอเคไหม
ใช่ค่ะ ดูคิวที่พี่เสื้อเหลือง
ดูเดี๋ยวให้สัญญาณให้สัญญาณ
ตื่นมาคุย
ตื่นมาคุย
Instantly Ageless ครีมบำรุงผิวรอบดวงตาโดยเจอเนส เห็ดหลินจือแดงสกัดจากประเทศเกาหลี ร้านดอกไม้บานไม่รู้โรย ใหม่ เซรั่มสเนลไวท์มิราเคิล
ว้าว ความน่ารักของเธอนั้นมันเด้งโดด ออร่าเธอพุ่งกระจายไปไกลหลายโยชน์แค่เธอส่งยิ้มใจเราก็มีอาการเจ็บจี๊ดคิวปิดยิงใจได้แม่นโคตรโคตรอยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนคิดตู้ เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ๆเธอน่ะโสดไหม จะได้ก็พูดว่า I love
เธอบอกให้ดูเอาเองคืนนี้ถ้าแฟนไม่มาก็แปลว่าตอนนี้ถึงตีสองถ้าแฟนไม่มีจะอยากจีบเธอเบอร์เธอไปแล้วนัดกันให้ดีแฟนเลยอีกทีจะรีบโทรมาอีกที
ความโสดประมาณกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยปอยโสดเป็นกิ๊กเป็นร้อยเป็นกิ๊กเป็นร้อยนี่จะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาถ้ามันจะมาก็ได้เวลาจอยย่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 อยโอ้ยเซ็งเลยเจอตัวแม่เต็มเต็มมา เจ็บอกซ้ายเลยลงมาต้องลุกมาถูกคนสวยมาโยนความหวังให้ยากพอตีสองเวลาความโสดเธอก็หมดแล้วอย่าคิดจะต่อเวลาให้ยาก
อยากเข้าไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่ กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนขี้ตู้ เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ๆแม่โสดไหม จะได้กล้าพูดว่า I love you
เธอบอกให้ดูเอาเองคืนนี้ถ้าแฟนไม่มาก็แปลว่าตอนนี้ถึงตีสองถ้าแฟนไม่มีแต่อยากจีบเธอเบอร์เธอไปแล้วนัดกันให้ดีแฟนเผยอีกทีจะรีบโทรมาอีกที ความโสด
ประมาณกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยปอยโสดเป็นกิ๊กเป็นร้อยเป็นกิ๊กเป็นร้อยนี่จะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาแต่แฟนเธอมาก็ได้เวลาจอยย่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 อยโอ้ยเส้นเลยเจอตัวแม่เต็มเต็มมา โอ้โห โอ้โห
มีโปรโมชั่นดีๆความโสดอย่างเงี้ยไม่มีมาบ่อย ไม่ได้มาเชียร์เรตติ้งยืนยันจริงๆไม่ได้มาอ่อย อยากขอพิมพ์ใน WhatsApp ไลน์หรือ WeChat ขอร้อยให้ร้อย บอกเลยนะจุดจุดนี้รีบจีบเลยพี่ความโสดหนูอ่ะมีน้อยแล้วนะคะ พูดเลยอย่าหยอดนะหยอกหยอก
โอเค
ขอเสียงกรี๊ดหน่อยได้ไหมฮะ
มามา
พร้อมกัน ว่า
ความโสด
ประมาณกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยปอยโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยแต่กิ๊กเป็นร้อยนี่จะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาจอยย่อยย่อยย่อย ความโสดประมาณกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยปอยโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยแต่กิ๊กเป็นร้อยนี่จะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาจอยย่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 อย เส้นเลยเจอตัวแม่เต็มเต็ม
แหมตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าเนสจะได้ร้องหรือเปล่า แล้วก็รออยู่ถือไมค์เดินไปเดินมา
เออเห็นเนสร่อนอยู่มาร้องตอนท้าย
ใช่ค่ะ
นี่คู่จิ้นสองคู่ น้องเต๋ากับน้องคชา
ครับ
แล้วก็น้องเนสกับน้องไบรท์
ครับ คุณบอกว่าอะไรเมื่อกี้ก่อนเข้าโฆษณาว่าอยากให้เต๋ากับ
อยากให้เต๋ากับคชาหอมกัน
เฮ้ย
เพราะว่าคู่จิ้นคู่จิ้นก็ต้องหอมกัน จริงๆทุกทุก
ไม่มา
หอมกันหน่อยก็เป็นคู่จิ้นคชาคชาหน้าเดียว
ครับ
นี่คือมีความสุขหรือง่วงหรือว่า
พี่มีความสุขดี
ถ้ามีความสุขก็หอมเต๋าหน่อยสิเช้าๆเร็วๆกอดกันไม่ได้กอดกันหน่อยกอดกันเพื่อนกันอ่ะ
เอา
ได้เพื่อนกันไม่กอด
ได้ได้ ทำไมเขาจิ้น
ไม่
ต้องดูในคอนเสิร์ต
ทำไมทำไมทำไมถึงเป็นคู่จิ้นอ่ะ
ด้วยด้วยความที่เราอยู่ในบ้าน เอฟ สามเดือนฮะ
ค่ะ
ไม่เจอใครเลยครับ เจอหน้ากันสองคนเนี่ยฮะ
อยู่เลยรักกันเองเหรอ
อะไรครับ
รักกันเอง
ไม่ได้รักกันเองแฟนคลับเขาจิ้นผมไอเราก็ไม่รู้เรื่องหรอกอะไรเงี้ยฮะคือแฟนคลับเขาจิ้นอยู่ข้างนอก แล้วเขามาเชียร์เรา
แต่พฤติกรรมเราก็ด้วยนั่นแหละ อยู่ในบ้านเราก็เออก็อะไรก็อะไรก็คชาคชาก็อะไรก็เต๋าอย่างเงี้ย พับผ้าให้พับเกงในให้
ไม่ใช่ไม่มีไม่มี
แต่งเรื่องเหรอ
ไม่มีแต่งเรื่องครับแต่งเรื่อง
พยายามจะจิ้นกันจนจบ เอ เอฟ แล้วหลายปีไปไม่รอดแล้วไงโอ้มันมันจิ้นกันไม่ลงแล้วตอนนี้มันกลายเป็นเพื่อนรักกันไปแล้วนะฮะแต่ล่าสุดเนี้ยก็มาร่วมคอนเสิร์ตกัน แต่ก็ไม่ใช่แค่คู่นี้คู่เดียวอีกคู่หนึ่งก็ก็จิ้นเหมือนกัน
จิ้นเหมือนกัน
ใช่ไหม
เขาก็จิ้นให้เหมือนกันฮะ
แล้วอันนี้อันนี้เขาจิ้นกันแล้วแล้วเป็นความจริงไหมอะคะ
โอ้ไม่
แบบเป็นแฟนกันจริงไหม
กันค่ะ
แหมแหม
แหมอะไรแหมอะไร
คือเขาอ่ะไม่พูดเรื่องของเขาหรอกแต่เราช่วยน้องหน่อยสิเท่าที่เราเห็นมองเข้าไปเนี่ยเขาฮีฮากันนะ
เรียนคณะเรียนคณะออกออกมาจากบ้านนะครับ เรียนมหาลัยเดียวกัน
เออ
ลงตัวเดียวกัน
สอบเหมือนกัน
สอบเหมือนกัน เนี่ยสี่ปีอะไรนะ
สี่ปีก็เรียนด้วยกันตลอด
สี่ปีอยู่ด้วยกันตลอดเลย
อ๋อเหรอ
นี่
เรานี่มาเหมือนผู้หญิงเลยนะต่าง จิบปากจิบคอจิบปากจิบคอ
ที่เมาอ่ะ
ไม่ก็เพื่อนกันครับผมช่วยกันเรียนอะไร
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเผาเยอะกว่านี้ เดี๋ยวเผาเยอะกว่านี้แน่นอน
นี่ล่าสุดนี่จะมีอ่า Virgin ชื่อ Virgin Fin ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแต่ว่าจิ้น
เวอร์จิน
เวอร์จิน
เรานึกว่าเป็นนึกว่าเป็น Virgin หรือว่าอะไร Virgin Fin Concert วันไหนนะวันเสาร์ที่
สิบแปด
สิบแปดมิถุนายนค่ะที่ธันเดอร์โดมเมืองทองธานีค่ะ
ครับ
มีกี่คู่จิ้นนะจ๊ะ
มีสี่คู่ค่ะ
อ๋อมีอีกสอง
ใช่มีอีกสองเป็นคู่ใหม่ของบ้าน เอ เอฟ เลย
หญิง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 
นี่
นี่
จะเป็นคู่เอ็มน้ำ
อืม
เอ เอฟ สิบเอ็ด แล้วก็จะเป็นมาริวเบน เอ เอฟ สิบสองค่ะ
อืม
แล้วคอนเสิร์ตมีกี่โมงอะคะ
ประตูเปิดห้าโมง
เปิดห้าโมงครับใช่ครับ
ห้าโมง
แล้วประตูปิด
หกโมง
ใช่ครับ
ประตูเปิดห้าโมงนะห้าโมงสิบห้าห้าโมงสิบห้าปิดแล้วพอถ้าถ้าเข้าไปได้เจ็ดคนก็ดูแค่เจ็ดคนพอ
ปิด ไม่ไม่ ดูได้อยู่
ไม่ใช่อย่างนั้น
นี่จะบอกว่าเรามีเรามีบัตรใช่ไหมฮะเรามีบัตร VerrginFinCon มาแจกด้วยนะฮะติดตามกติกาได้ที่หน้า Facebook ของเรานะเข้าไปที่ Facebook ที เอ็ม เค Live เดี๋ยวเราจะบอกคุณว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้าง คุณเข้าไปกดไลค์หรือว่ากด follow ทางโซเชียลของตื่นมาคุยได้ยังครับที่เข้าไปกด Facebook ก็คือ ที เอ็ม เค Live และ Instagram ก็คือ ที เอ็ม เค Live เช่นเดียวกันนะครับมาต้องบอกว่าเต๋าช่วงนี้เราซี้กัน เพราะว่าเรา featuring กันอยู่ช่วงนี้
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ featuring แบบนั้นคือร่วมงานกันอยู่
ครับ
เออเราเล่นเป็นพระเอกละครเขาเล่นเป็นพระรอง
จริงหรือเปล่า
ต้องติดตาม
ต้องติดตามต้องติดตามครับ
เรื่องอะไรอ่ะ
Princess Hour
โอ้
อ่าครับ
เป็นซีรีส์เกาหลีไงโอ้นแล้วก็มาทำรีเมคแบบไทยด้วย
นี่ตัวเด่นเลยนะ แต่ไม่บอกว่าเป็นใครแต่ว่าเด่นมาก
เด่นเลยใช่ไหม
เด่นกว่าผมอีก
จริงหรือเปล่า
ตอนรู้ว่าเต๋าเป็นพระเอกเราเล่นทันทีตอนรู้ว่าพระเอกเราเล่น
เรื่องอะไรนะอีกทีนึง
Princess Hour
แล้วใครเป็น princess เต๋าเหรอ
เปล่าวอดอเป็น
ถ้าเราเป็นเจ้าหญิงเองแล้วเขาเป็นเจ้าชาย ให้ให้ติดตามเร็วๆนี้แล้วกันแต่ว่าฝากหน่อยแล้วกันสำหรับคอนเสิร์ตเนี่ยให้ใครฝาก KACHA
แทนแฟน
ครับผมก็ฝากคอนเสิร์ตไปด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับคอนเสิร์ต AF Virgin Fin Concert ครับ สิบแปด มิถุนายนนี้นะครับ ก็จองบัตรได้ที่ All Ticket นะฮะแล้วก็ Counter Service นะครับ วันที่ สิบแปด ไปเจอกันที่ธันเดอร์โดมเมืองทองธานีครับ
คือ KACHA ก็เป็นบุคลิกอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่เขาไม่อยากให้ไปนะเขาจะเป็นคนเฉยๆอย่างนี้เขาจะไม่แบบว่าไปเจอกันที่นู่นที่นี่เขาจะไม่อย่างนี้ก็ไปเจอกันก็แล้วกัน
วันนี้ต้องขอบคุณน้องๆจากเพชรบูรณ์ด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้เราไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ